ก็เดินมาเจอรังนกปรอดนะครับ นกปรอดสวน มีไข่อยู่ฟองหนึ่งนะครับ ก็เดินเข้ามาในสวน มาเห็นพอดีนะครับ เห็นด้วยบังเอิญ เดี๋ยวลองดู ตัวนี้มีมาทำแอบมาทำรังไว้นะครับ แล้วก็ แล้วก็มีไข่แล้วนะครับ ฟองหนึ่ง เดี๋ยวลองดูว่าแม่เขาจะเข้ามาไข่เพิ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติที่เคยเจอนะครับ รังหนึ่งจะมีไข่อยู่สองฟอง แล้วก็เดี๋ยวดูว่าแม่เขาจะเข้ามากกไข่แล้วก็ไข่จะออกเป็นตัวกี่วันยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับนะครับ มีไข่ฟองหนึ่งเดี๋ยวลองมาเฝ้าติดตามดูแล้วกันครับว่า นกปรอดสวนรังนี้นะครับ จะฟักออกมาเป็นตัวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสวนที่บ้านอย่างไรต่อไปนะครับก็วันนี้เป็นวันถัดมานะครับ จากเมื่อวานที่มาดูรังนกนะครับ ซึ่งมีไข่อยู่ฟองหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พอดีเห็นแม่นกออกไปแล้วนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็มีไข่เพิ่มมาอีกหนึ่งฟองนะครับ ก็รวมเป็นสองฟองนะครับ เดี๋ยวรอให้แม่นกเขาเข้ารังมาฟักลูก ฟักไข่เขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปนะครับว่า ลูกนกจะเกิดออกมาวันไหนอย่างไรนะครับ อ๋อวันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับ ที่ เจอรังนกนะครับ ก็ยัง เป็นไข่อยู่นะครับ ห้าวัน หลังจากที่ ไข่ฟองแรก ออกมานะครับ เดี๋ยวรอ สองสามวันก็มาดูอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ฟักออกจากไข่เป็นตัวแล้วนะครับ ก็รวมแล้วนะครับ จากที่ไข่ฟองที่สองออกมานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วันเองนะครับ ลูกนกก็ฟักออกจากไข่มานะครับ อืม สองตัว ก็ออกมาทั้งสองตัวเลยนะครับ ยังไม่มีขนอะไรเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเศษเปลือกไข่เขานะครับ น่าจะเป็นแม่นก เขาคาบลงมาทิ้งหรือเปล่านะครับ อยู่ที่บริเวณโคนต้นไม้ที่เขาทำรังอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเศษเปลือกไข่แตกนะครับ